ว่าแต่พ่อแม่เธอน่ะ เลิกเลี้ยงควายหรือยัง
ก็ยังเลี้ยงอยู่นะ ถ้าเธออยากขี่ควายน่ะ บอกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันพาไป แก ฉันขอตัวนะ โอ๊ย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ๊ย สายแล้วแท็กซี่ไม่มีสักคันเลยเหรอเนี่ย ไปไหนกันหมดนะ ไม่วิ่งกันหรือยังไงนะแถวเนี้ย
สวัสดีครับ คุณเป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ผมชื่อนุกเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตนะครับ ผมเพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียว คุณเพิ่งมาทำงานวันแรกใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ
ปกติที่นี่เขาเข้างานกันกี่โมงอะ
ก็ประมาณ8 โมง8 โมงครึ่งเนี่ยแหละครับ
สายครึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง รีบไปทำงานดีกว่า
เดี๋ยว
คะ
นี่มันตั้งกี่โมงแล้ว ทำไมเพิ่งมาทำงาน
หนูรอแท็กซี่อยู่ค่ะ แถวบ้านหนูไม่ค่อยมีเลยอะค่ะ
นี่ ยายลูกหมูนี่ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คะ ก็หนูทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายขายอยู่ที่นี่ไงคะ แล้วนี่คุณรู้จักหนูด้วยเหรอคะ
นี่เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ยายลูกหมูภูทร
เออ ป้าหนัน ป้าหนันใช่ปะ
ใช่ ฉันเอง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเด็กบ้านนอกอย่างเธอ จะเรียนจบ แล้วก็มาทำงานบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ได้
ฉันเรียนจบแค่ปริญญาตรีน่ะ แล้วก็ออกมาทำงานช่วยที่บ้าน
โถ น่าสงสารจัง ว่าแต่พ่อแม่เธอน่ะ เลิกเลี้ยงควายหรือยัง
ก็ยังเลี้ยงอยู่นะ ถ้าเธออยากขี่ควายน่ะ บอกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันพาไป แก ฉันขอตัวนะ
อย่าเพิ่งไปนะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่ แก ต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน
คะ ว่ายังไงคะ ผู้จัดการ
วันนี้เธอมาสาย บทลงโทษของเธอโน่น เห็นไหมกองขยะ แกไปจัดการ แล้วก็อย่าให้เหลือ แม้แต่ชิ้นเดียว
เออเดี๋ยวผมไปเก็บให้ก็ได้ครับผู้จัดการ
ไม่ต้อง ฉันสั่งให้ยายนี่ทำ แกไม่ต้องยุ่ง
เออ ครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ เดี๋ยวฉันไปเก็บเองก็ได้
ครับ
ดี แล้วถ้าฉันออกไป แล้วเห็นแม้แต่ชิ้นเดียว แกเจอดีแน่
ค่ะ
หืมหน้ามันไส้จริงๆเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ต้องมาเจอไอ้นี่
สวัสดีครับ ผมทาวินนะครับ เป็นกรรมการของบริษัท พอดีพี่เฟริ์นเขาติดดูงานที่ต่างประเทศ เลยไม่สะดวกเข้าบริษัทนะครับ ผมเลยมา train งานให้ผู้จัดการคร่าวๆก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
คร่าวๆงานของผู้จัดการก็จะมีตรวจเช็คบัญชีของฝ่ายขาย แล้วก็ดูแลพนักงานให้เรียบร้อยครับ
ให้เรียบร้อย งั้นก็แปลว่าถ้าหนูเห็นว่าพนักงานคนไหนทำไม่ดีก็จัดการได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วแต่ผู้จัดการเห็นสมควรได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอน
ดีเลยครับ ผมฝากดูแลด้วยนะครับ
ค่ะ นี่โต๊ะอะไรเนี่ย ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งฉันเลย ให้ฉันมานั่งโต๊ะหน้าบริษัทเนี่ยนะ คิดว่าฉันเป็นยามหรือไง เฮ้ย
คุณผู้จัดการครับ เดี๋ยวคุณนั่งตรงนี้ไปสักวันสองวันนะครับ ผมกำลังให้แม่บ้านเคลียร์ห้องให้อยู่
ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะกลับมาช่วงเย็นๆ ผมฝากผู้จัดการดูแลบริษัทด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวปานันจัดการให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ทีนี้บริษัทก็อยู่ในอำนาจฉันละ <laughs> ยายลูกหมูภูทรแกเสร็จฉันแน่ เป็นไงบ้างลูกหมู ทำงานเหนื่อยไหม
อะไรของเธอเนี่ยปานันจะมาแกล้งอะไรฉันอีก
ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อย ฉันแค่จะมาบอกเธอว่าให้ตั้งใจทำงาน เพราะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เธอก็คงไม่ได้มานั่งทำงานอยู่ตรงนี้แล้วแหละ
อะไรของเธอ ทำไมฉันถึงจะไม่ได้ทำงานที่นี่
ก็ไม่รู้สินะ แต่ก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกัน อ๋อ ฉันคือปาหนัน ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ โชคดีนะ
คิดจะทำอะไรของเขานะ
คุณออม คุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทได้ยังไง บริษัทโดนโกงเงินไปเป็นแสนๆ เงินรายรับรายจ่ายก็ผิดแปลกไปหมด คุณตรวจสอบดีแล้วใช่ไหม อะไรนะ ผู้จัดการ เขาเป็นคนตรวจสอบเหรอ ได้ได้ได้ คุณเรียกเขามาพบผมหน่อยแล้วกัน โอเค คุณปาหนัน คุณคิดจะโกงบริษัทจริงๆเหรอ เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ คุณทาวินเรียกดิฉันมา มีอะไรเหรอคะ
นี่มันอะไรกันครับคุณปาหนัน ทำไมบัญชีที่คุณตรวจมันแปลกผิดเพี้ยนไปหมด คุณตรวจสอบดีแล้วใช่ไหม
คือ
หนูก็ตรวจคร่าวๆแล้วนะคะ แต่หัวหน้าพนักงานขายเขาเป็นคนทำบัญชีเล่มนี้มา เขาเป็นถึงมือหนึ่งของบริษัท หนูก็เลยเชื่อมือเขานะคะ
หัวหน้าพนักงานขาย
ใช่ค่ะ
คุณแน่ใจนะคุณปานัน
แน่ใจยิ่งกว่าแน่ใจอีกค่ะ เขาเอาบัญชีเล่มนี้มาส่งให้กับปานันถึงมือเลยนะคะ
โอเค งั้นคุณไปตามเขามาพบผมหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวปานันจัดการให้ค่ะ นี่ค่ะคุณทาวิน หัวหน้าฝ่ายขายที่ทำบัญชีเล่มนี้
คนนี้แน่นะคุณปานัน
ใช่ค่ะ คนนี้แหละที่โกงเงินบริษัท
อะไรกัน แล้วฉันจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไรน่ะเหรอ ก็แกมันเป็นเด็กมันนอกมาก่อนไง เห็นเงินเป็นไม่ได้ <sighs> สงสัยพ่อแม่พี่น้องเธอ คงจะปลูกฝังมาแบบนี้สินะ
พ่อไม่มีสิทธิ์มาว่าครอบครัวฉันอย่างนี้นะ
ก็แล้วทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ก็ในเมื่อหลักฐานที่เธอโกงบริษัท มันอยู่ตรงหน้านี้แล้ว
ปาหนัน ฉันไม่ได้ทำจริงๆ ถึงฉันทำไป ฉันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์เหรอ แกได้เงินไปตั้งหลายแสนนี่ คุณทาวินคะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ ยักยอกเงินบริษัทเข้าตัวขนาดนี้ จับมันส่งตำรวจเลยค่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่หรอกครับคุณปานัน
ไม่ใช่ จะไม่ใช่ได้ไงคะคุณทาวิน หลักฐานก็อยู่ทนโทษขนาดนี้ ไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครคะ
เพราะว่าถ้าเขาทำจริงๆ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อเขาหรอกครับ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
เขาจะยักยอกเงินบริษัทไปทำไม ในเมื่อเขาก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของบริษัท
กรรมการบริษัท
และที่สำคัญนะ เขาเป็นพี่สาวแท้ๆของผม
พี่สาว ลูกหมู ครอบครัวเธอเลี้ยงควายไม่ใช่เหรอ
ใช่ พ่อแม่ฉันเลี้ยงควาย แต่เขาก็มีเงินส่งน้องฉันมาเรียนในกรุงเทพ จนได้ดิบได้ดี แล้วมาเปิดบริษัทที่เธอเหยียบอยู่นี่ไง
เออ บริษัทน้องสาวแล้วไง เธอเป็นพี่สาว เธอก็โกงเงินได้เหมือนกันนั่นแหละ
ฉันมีสามัญสำนึกมากพอ ไม่คิดไปทำอะไรเลวๆแบบนั้นหรอก
แล้วเรื่องโกงเงิน ถ้าคุณผู้จัดการไม่ยอมรับ ผมก็มีหลักฐานเหมือนกันนะครับ
คุณทาวินรู้เหรอคะ
ในห้องของคุณมันมีกล้องวงจรปิดนะครับ อย่าลืม ถ้าคุณยอมรับผิด แล้วรีบคืนเงินทั้งหมดมา ผมจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้นะครับ
ฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะ รีบคืนเงินมาเถอะ ก่อนที่เธอจะได้เข้าไปนอนในคุก
ได้ ฉันคืนก็ได้
ดีครับ รีบคืนเงินมา แล้วก็เชิญออกไปเลยนะครับ เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับคนขี้โกงแบบคุณ
สู้ๆนะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับ
แต่ฉันจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านผ่อนรถล่ะเนี่ย
ไปคำสาปแช่งร้าย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน